ทุ่งนาปีนี้ ปีนี้ทุ่งนาไม่ดีเลยครับ ปีนี้ฟ้าฝนไม่ดี ฟ้าฝนแห้งแล้งนะ นี่ถั่วนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ที่ปลูก ถั่วพันธุ์นะครับ ซื้อพันธุ์มาแล้วก็มาเพาะทำพันธุ์เองนะครับ สวยงามมากเลยครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่เผากอไผ่ครับ ก็เลยสวยงาม ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาไอตรงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นทุ่งที่ยังไม่ได้บุกเบิกใหม่นะครับ เป็นที่ผืนดินเก่า ส่วนที่ตรงนี้ก็ เผานะครับ เผาต้นไผ่นะครับ ก็เลยสวยงาม ก็เลยงามนิดนึงนะครับ แต่ส่วนทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นเงาะนะครับ ที่เอามาปลูกไว้ ต้นเงาะ อ่า มาปลูกไว้กำลังแตกหน่อเลยนะครับ ต้นตะไคร้ ต้นข่า ต้นข่า ต้นมะละกอนะครับ มะละกอ นี่ก็จะเป็นพวกข่า นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ในทุ่งนา กำลังจะเริ่มทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับกำลังจะเริ่มทำแล้ว แต่ช่วงนี้ยังไม่มีทุน ที่จะก่อสร้างนะครับ ที่จะทำที่จะ ก่อสร้างเป็นรูปธรรมนะครับ ทางนี้นะครับเป็นทุ่งบุกเบิกใหม่มันก็เลยไม่งาม เป็นที่ดินไม่เสื่อมคุณภาพนะครับ ก็ยังใช้วิธีอยู่ มีต้นขานะครับ ต้นขานี่งามมากนะครับ ตรงนี้มันเป็นดินอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีต้น ลิ้นฟ้านะครับ ต้นลิ้นฟ้า ขึ้นกำลังจ่อดอกนะครับ มีพริก พริกแล้วก็จะมีพวก มะละกอนะครับมะละกอ ปลูกไว้นะครับ ก็จะมีตะไคร้หอม ตะไคร้หอมไว้ ทำประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ แต่ใช้กินต้มไก่ไม่ได้นะครับ แต่จะเป็นยาสมุนไพรมากกว่า นี่คือต้นบีปากั้งนะครับ จะขมๆ ลักษณะของต้นจะขมๆครับ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศของทุ่งนา มีไม้นะครับ รอที่จะเตรียมสร้าง เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็น เถียงนาเก่านะครับ ก็มาดัดแปลง ทำ อ่าส่วนทุ่งนาทางนู้นก็จะเป็นทุ่งนะครับ ทุ่งนา นี่คือหุ่นยนต์นะครับ สร้างไว้ตั้งนานแล้วนะครับ รู้สึกว่าโทรมมาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดให้อยู่ นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนา มีเถียงน้อยๆ ทำนะครับ ก่อสร้างเป็นเงิน สี่หมื่น บาทนะครับ ทุ่งนาตัวนี้นะครับ ก็จะมีกอไผ่นะครับ ไปบุกเบิกออกนะครับ แต่ก่อนกอตรงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ บุกเบิกออกมา นี่ก็ขึ้นใหม่ เดี๋ยวแห้งแล้งนี่ก็เผาแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ในทุ่งนา ไก่ชนนะครับ เหลืองที่ชนเมื่อกี้นะครับ ชน รู้สึกว่าจะอายุยังหนุ่มอยู่ก็เลยไม่สู้นะครับ นี่คือแม่นะครับ พี่สาวเขานะครับ พี่สาวเขา นี่คือพี่เขาอีกนะครับ เป็นรุ่นๆนะครับ ส่วนแม่ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แม่ของเขากำลังฟักไข่อยู่ นี่คือแม่แม่ของเขานะครับ แม่เขาฟักไข่อยู่นะครับ นี่ แม่นี้มีลูกเยอะนะครับ ลูกเขาเยอะ เขาจะ เลี้ยงลูกแป๊บหนึ่งเขาก็ไข่ใหม่นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์หลัก พ่อพันธุ์หลักนะครับ มาจากฟาร์มโนนสังกันทรารมนะครับ บรรพบุรุษของเขานี่ชนเงินแสนนะครับ ก็ไผ่ด้านหลัง แล้วก็นี่คือ น้องชายเขานะครับนี่ มีแต่ตระกูลเดียวนะครับ ที่เอามา ปล่อยไว้ทุ่งนะครับ มีแต่พันธุ์เดียวๆที่ถือว่าใช้ได้นะครับ พันธุ์นี้น่าจะอนุรักษ์ไว้ คือตุ่มนะครับ ตุ่มโบราณเรา ต้นไม้นะครับ ต้นไม้โอ้ผักสวยงามประกาศ แล้วก็จะมีพริกนะครับ มีพริกกำลังปลูกไว้นะครับลอยฟ้า อ่าพริกลอยฟ้านะครับ ปลูกไว้แต่ก็ไม่โอเคนะครับ เพราะว่าไก่มันเล่นนะครับ เป็นที่นอนของไก่ นอกนั้นก็โอเคนะครับ ใช้ได้ อ่า นี่นะครับ ภาพบรรยากาศทุ่งนา นี่คือยมกนะครับเขาเรียกว่ายมก ต้นยมก ต้นอิมุกนะครับ อิมุก อิมุกใช้แกงนะครับ แต่ตัวนี้มาปลูกเพื่อประดับความสวยงาม แล้วก็อาจจะมีเก็บแกงด้วยนะครับ ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศในทุ่งนา หรูหรานะครับ ไม่หรูหรามาก แต่ก็โอเคนะครับ ดูไว้ใช้ได้ นี่ครับ ไก่นะครับ ดูดูดูลูกของเขานะครับ ลูกของพ่อพันธุ์นะครับ ไอ้ใบหวาย นี่ก็เป็นเหล่าเดียวนะครับ เหล่าเดียวกันนะครับ ส่วนมากจะมีสองเหล่านะครับ ที่มารวมกันในนี้ ครับ อ่า เดี๋ยวคราวหน้านะครับ จะมา ให้ท่านได้ติดตามชมอีกนะครับ เกี่ยวกับไก่ในทุ่งนานะครับ ว่าจะพัฒนาการไปขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ พบกันนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะติด เอาไก่ให้ติดตามชมเรื่อยๆนะครับสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหลายเหมือนกันนะครับ ก็จะมีมากมายนะครับ ให้เราได้ศึกษา ครับ ก็ขอสวัสดีครับ